ขอบคุณ Super Thanks จากคุณทิตินันสิทธิพรมและการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเดินหน้าเข้าสู่ หนึ่งร้อย ล้าน Subscribe เดี๋ยวนะ ถึงเหรอ ขอบคุณมากครับ และแล้วก็มาถึงจุดจบสตรีมเมอร์ IRL สายเกรียน สายป่วน สายระยำตำบอล หรือสายล่อตีน หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ทุกคนจะเรียกกับพ่อหนุ่มผิวสี จอห์นนี่โซมาลี
Do that. Don't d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 o that. I'm okay. I leave. Okay. All right. All right.
บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าไอ้หมอนี่เป็นใครกัน แต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน ถ้าเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้เอง จอห์นนี่โซมาลีเคยเข้ามาก่อเหตุที่ประเทศไทยมาแล้วนะครับ และในช่วงเวลานั้นเขาก็เกือบที่จะโดนชาวไทยฝากรอยเท้าเอาไว้เข้าที่ใบหน้า ซึ่งเขาไม่รู้ซะแล้วว่าการเล่นกับคนไทยนั้นมันช่างแตกต่างจากประเทศที่ผ่านมาที่เขาเคยไปเยือน
Fuck you. Yo, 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 I'm chill, yo, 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 chill, chill, yo, yo, chill, chill, yo, I didn't mean to, I didn't mean to. Yeah, chill, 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 chill. Yeah, I give, I give money. I didn't mean to, I didn't mean to.
No.
You don't need the money. You don't do like this.
Yeah, I didn't mean to, I didn't mean to destroy property.
We, we don't do like. We don't, we don't need to money.
I didn't, I, I know, I'm sorry, I'm sorry.
We don't need to money. You don't do like this in here, you know?
I'm sorry.
แต่ก็นั่นเลยครับ ครั้งนี้จอห์นนี่โซมาลีเขาได้ไปก่อเหตุที่ประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งมันทำให้เขาเองเสี่ยงโทษจำคุกมากกว่า ยี่สิบเก้า ปี โดยเรื่องราวแล้วก็จุดจบของจอห์นนี่โซมาลีคนนี้จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันได้เลยครับ
รู้สึกใจสลายค่ะ ขอพูดแค่นี้ค่ะ ใจสลาย
ในโลกที่เต็มไปด้วยความลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืด บางครั้งความไว้ใจและความซื่อสัตย์มันอาจจะเป็นภาพลวงตา เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวใหญ่ที่ทำให้คนทั่วประเทศต้องหันมาสนใจกับข่าวของทนายตั้มกับเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทที่ถูกกล่าวหาว่าได้เงินมาจากการฉ้อโกง เรื่องราวมันดราม่าและซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ ทางฝ่ายผู้เสียหายก็ออกมาพูดว่าทนายตั้มเป็นคนโกงเงินไป ส่วนทางด้านทนายตั้มเองก็ได้ออกมาปกป้องตัวเองว่าเงินที่ได้เป็นการให้มาโดยเสน่หา และถึงตอนนี้ความจริงมันก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ว่าฝั่งไหนกันแน่ที่เป็นฝ่ายพูดความจริง หรือฝั่งไหนกันที่เป็นคนโกหก ในโลกการเงินที่เราไม่รู้เลยว่าคนที่เข้ามาหาเราจะเป็นมิตรหรือว่าเป็นมิจฉาชีพ ดังนั้นแล้วคุณต้องการเครื่องมือที่น่าเชื่อถือได้ในการทำธุรกรรมทางการเงิน FBS เป็นโบรกเกอร์ที่ยืนหยัดมานานกว่าทศวรรษ ให้บริการมาตั้งแต่ปี สอง พันเก้า มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศ และหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทย ไม่ว่าคุณจะเทรดคู่เงิน หุ้น ทองคำ หรือน้ำมัน FBS มอบเลเวอเรจสูงสุดให้ถึง หนึ่งต่อ สามพัน เพื่อเพิ่มโอกาสการเทรดให้กับคุณ และถ้าคุณเป็นมือใหม่ที่นี่ FBS ก็ยังมีบัญชีทดลองให้คุณได้ฝึกฝนทักษะก่อนที่จะลงทุนจริง และที่ FBS ยังมี Trading School สำหรับผู้เริ่มต้นไปจนถึงผู้มีประสบการณ์ที่จะช่วยให้คุณได้เรียนรู้ทางด้านการเงินตั้งแต่ระดับเริ่มต้นไปจนถึงระดับมืออาชีพ FBS ยังมี Customer Service ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่รองรับภาษาไทยที่จะช่วยตอบคำถามตลอดเวลาที่คุณต้องการ เพื่อทำให้การเทรดของคุณเป็นไปได้อย่างราบรื่น รองรับทั้ง Android และก็ iOS และการส่งคำสั่งที่รวดเร็วเสถียรในระยะเวลาแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาที ให้คุณไม่พลาดทุกออเดอร์ และยังมีบริการ วี พี เอส มั่นใจได้ ปลอดภัย หายห่วง FBS ยังรองรับการฝากถอนจากธนาคารภายในประเทศไทย ค่าคอมมิชชั่นเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพื่อให้คุณสะดวกรวดเร็วในการใช้งาน และไม่พลาดกับการเทรด ให้คุณมั่นใจทุกการตัดสินใจกับการเทรดที่คุณเป็นคนควบคุมเอง ดาวน์โหลด FBS วันนี้ และร่วมเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆในโลกการเงิน ที่คุณเป็นคนควบคุมเอง ก่อนอื่นนะครับผมจะมาเล่าประวัติของชายคนนี้ให้ทุกคนได้ทราบกันก่อน ซึ่งบางคนเองอาจจะยังไม่รู้จักหรือเข้าใจว่าเขาเป็นใครกัน ทำไมถึงมีคนเกลียดเขามากมายขนาดนี้ โดยเขามีชื่อจริงว่าแรมซี่ คาริส อิสมาเอล ซึ่งชื่อจอห์นนี่โซมาลีนะครับก็เป็นแค่ชื่อนามแฝงในวงการเท่านั้นเอง เขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ปี สองพัน ปัจจุบันเขาจะมีอายุ ยี่สิบสี่ ปี โดยมีพ่อนะครับเป็นชาวโซมาเลีย แล้วก็แม่เป็นชาวเอธิโอเปีย ตัวของเขาเคยอ้างว่าตอนเด็กเนี่ยเขาเป็นทหารชาวโซมาเลีย ซึ่งมันก็ไม่ได้มีข้อมูลที่มายืนยันได้ว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงหรือเปล่า เขาอาศัยและก็เติบโตขึ้นที่เมืองสกอตเดล รัฐแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็สำเร็จการศึกษาจนถึงระดับมหาวิทยาลัยเลยนะครับ โดยเขาเรียนจบคณะวิทยาศาสตร์ในสาขาการเงิน แล้วมันเป็นเพราะอะไรกันที่มันทำให้เด็กหนุ่มที่มีการศึกษาเรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว หันไปทำคอนเทนต์ที่มันล่อตีนชาวบ้าน
<laughs> Yo.
ตัวของจอห์นนี่เริ่มสตรีมนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม โดยเริ่มที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นที่แรก โดยเป็นแนว IRL หรือ In Real Life ที่จะถือกล้องสตรีมแล้วก็พูดคุยกับกล้อง คล้ายๆกับวิดีโอแนว Vlog หรือ Vlog นะครับ แต่จะเปลี่ยนจากวิดีโอเป็นการไลฟ์สด แล้วก็ช่วงเวลานี้เองที่เขาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เขาได้ก่อเรื่องต่างๆไว้มากมายจนทำให้ชื่อเสียงของเขาเนี่ยมันเริ่มดังขึ้น แต่ชื่อเสียงของเขาเองมันกลับดังในทางลบที่ชอบไปก่อปัญหา ดูถูก เหยียดหยามคนในพื้นที่ครับ ทำให้มันเกิดดราม่าและคนเนี่ยเข้าไปรุมด่าเขา ซึ่งผู้ชมส่วนใหญ่ที่เข้าไปดูนะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่า เขาอาจจะไม่ได้ชอบคอนเทนต์ของจอห์นนี่ แต่สิ่งที่เขาอยากเห็นก็คือ ใครสักคนที่กล้าเปิดจอห์นนี่สักที แต่ก็เหมือนว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้สนใจเพราะยิ่งเขาทำคอนเทนต์ที่มันล่อตีนมากเท่าไหร่ ตัวเขาเองก็ได้รับความสนใจมากขึ้นเท่านั้น จอห์นนี่นะครับถูกแบนจาก Twitch เนื่องจากคอนเทนต์ของเขา มันมีความรุนแรง แล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่มันส่งเสริมการเกลียดชังทำให้เขาต้องย้ายจากสตรีมที่ Twitch ไปสตรีมที่ Kick แทน แต่หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ถูกแบนอีกครั้งจาก Kick ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้เอง ทำให้ตัวของจอห์นนี่ไม่มีทางเลือกมากนัก เขาจึงไปใช้บริการของ Rumble ที่เป็นแพลตฟอร์มสตรีมออนไลน์ แต่ถ้าเราไปย้อนดูยอดวิวต่างๆ ผู้ติดตามของเขา แล้วจะเห็นได้เลยว่าคอนเทนต์ที่เขาทำเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้รับความนิยมอย่างใด โดยผู้ชมส่วนใหญ่ที่เข้าไปดูคอนเทนต์ของจอห์นนี่นะครับ ก็มีแต่ไปด่าเขาซะมากกว่า คนติดตามมันก็ไม่ได้เยอะ และยังเสี่ยงโดนแบนจากแพลตฟอร์มต่างๆ แต่ทำไมเขาจึงต้องเอาตัวเองไปเสี่ยง แล้วก็ยังคงคอยทำคอนเทนต์ที่มันเพิ่มความเกลียดชังให้กับตัวเขา
I don't know where you come from, bro, but I'm poor as fuck, dog. And I just want to make it. And I look at all these other people that are making it.
Johnny Somali, what's up, man?
Whoa, chill, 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 chill. Oh, shit, oh, shit. Relax, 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 relax.
จนมาถึงช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ที่เขาได้ไปที่ประเทศเกาหลีใต้ เพื่อไปทำคอนเทนต์ที่มันล่อตีนชาวบ้าน เหมือนอย่างที่เขาเคยทำมา
You are very poor.
Son of bitch의 son of bitch의
Very poor, very poor, very poor.
어, 네 얼굴부터 봐.
ซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าในการกระทำครั้งนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อตัวเขาได้มากแค่ไหน จอห์นนี่เริ่มทำการสตรีมที่ประเทศเกาหลีใต้ และยังคงทำพฤติกรรมกินเกรียน แสดงพฤติกรรมที่ไม่เคารพกับคนในพื้นที่ เช่นการดูถูกผู้หญิงหลายคนเป็นภาษาอังกฤษเหมือนอย่างที่เขาเคยทำมานะครับ โดยตัวของจอห์นนี่เองเนี่ยมีความเชื่อว่าชาวเอเชียส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูด หรือก็คือเขาคิดว่าคนเอเชียนะครับไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ เพราะอย่างนั้นจอห์นนี่จึงใช้โอกาสนี้ในการพูดคำหยาบคายที่มันทั้งดูถูกแล้วก็เหยียดหยามผ่านการสตรีมของเขา
Can I eat your pussy? Can I eat your pussy?
และยังมีการไปก่อกวนชาวบ้าน ขณะที่พวกเขากำลังทำการแสดง จอห์นนี่ยังมีการซื้อปลามาตากแดดไว้จนมันเน่า แล้วก็ถือปลาที่มันเน่านั้นครับ เดินไปทั่วรอบเมือง และยังนำปลาที่มันเน่าเหม็นอย่างมากเนี่ยมายื่นให้คนบนรถเพื่อเรียกร้องความสนใจให้กับคนที่มาดูสตรีมของเขา เหตุการณ์มันเริ่มหนักยิ่งขึ้น ตัวของจอห์นนี่เข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อ และเริ่มแสดงพฤติกรรมที่มันแย่ลงมากกว่าเดิม จอห์นนี่นะครับเริ่มเล่นกับอาหาร เขาเริ่มขว้างปาอาหารที่เขากินอยู่ สร้างความเดือดร้อนให้กับคนในละแวกนั้น แล้วก็พนักงานร้านสะดวกซื้อ จอห์นนี่ได้ทำการตะโกนใส่พนักงานร้านสะดวกซื้อ และเมื่อมีพนักงานคนหนึ่งนะครับที่น่าจะมีอายุมาขอให้เขาหยุดพฤติกรรมนั้น ตัวของจอห์นนี่เองกลับด่าทอพนักงานคนนั้น จนเหตุการณ์มันเริ่มลุกลามมากยิ่งขึ้น จอห์นนี่ยังคงไม่ได้หยุดพฤติกรรมของเขานะครับ มันยังมีพฤติกรรมที่เขาได้ไปรบกวนคนอื่น โดยการเปิดเพลงเกาหลีเหนือ หรือไม่ก็การเปิดสุนทรพจน์ของคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือ ตัวของจอห์นนี่เองยังได้ไปเจอกับอนุสาวรีย์สันติภาพ ซึ่งเป็นอนุสรณ์ที่เป็นตัวแทนของหญิงสาว ชาวเกาหลีที่ตกเป็นทาสทางเพศของทหารญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง จอห์นนี่ได้ถอดเสื้อแล้วก็เต้นลูบไล้ไปที่รูปปั้นนั้นนะครับ นอกจากนี้ยังมีการจูบกับรูปปั้น มันเป็นการกระทำที่ไม่ให้เกียรติคนในพื้นที่ แล้วก็ประวัติศาสตร์ที่มันเกิดขึ้น จากเหตุการณ์ที่เขาก่อขึ้น ชาวเกาหลีก็เริ่มตื่นตัวนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่จอห์นนี่ได้กระทำ ชาวเน็ตเกาหลีได้มีการรวบรวมเงินกันโดยตั้งค่าหัวจอห์นนี่ โดยเป็นเงินสูงถึงประมาณ สิบ ล้านวอน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท สำหรับให้ใครก็ตามที่สามารถระบุตำแหน่งที่อยู่ของจอห์นนี่ได้ เรื่องราวของจอห์นนี่มันไปถึงหูตำรวจ แต่ตัวเขาก็สามารถเอาตัวรอดมาได้ แต่สุดท้ายครับ วันนี้ทุกคนรอคอย มันก็มาถึง
Why are you bullying people in other countries? For money, like, for clout. I've said it many times. I don't give a f- I have no morals. I'm a f- sociopath. I don't give a f- at all. Like,
ขณะที่ตัวจอห์นนี่กับเพื่อนกำลังสตรีมอยู่นั่นเอง ก็ได้มีชาวเกาหลีคนหนึ่งวิ่งเข้ามาซัดเข้าไปที่ใบหน้าของจอห์นนี่อย่างหนักครับ จนตัวของจอห์นนี่ล้มลงขณะกำลังสตรีมสด แต่ถึงแม้จะโดนกำปั้นเข้าไปที่ใบหน้าอย่างจังนะครับ แต่ตัวของจอห์นนี่เองที่มีใบหน้าหนามากกว่าปกติของคนทั่วไป มันก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกและก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง พอหลังจากนั้นเพียงแค่สองวันนะครับ หลังจากที่เขาโดนต่อยมาในครั้งนี้จอห์นนี่ขณะกำลังสตรีมสดอยู่นั้น ตัวเขาเองก็ถูกต่อยอีกครั้งครับ จอห์นนี่เองได้ใส่เกียร์หมาแล้วก็วิ่งหนีอย่างไว ในครั้งนี้ตัวของจอห์นนี่ตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจให้มาจับคนที่ทำร้ายร่างกายเขา แต่เมื่อตำรวจมาถึงนะครับ คดีนี้กลับพลิกกลับกลายเป็นว่าตัวของจอห์นนี่นั่นเอง ถูกตำรวจจับแทนครับ พอเมื่อตำรวจมาถึงและมีการค้นตัวของจอห์นนี่และมีการทดสอบหาสารเสพติด ปรากฏว่าจอห์นนี่เองมีการตรวจพบสาร ที เอช ซี ซึ่งเป็นสารเสพติดในกัญชา ซึ่งก็แปลว่าจอห์นนี่นั้นมีการเสพกัญชามาก่อนหน้านี้ครับ ทำให้ตำรวจต้องควบคุมตัวเขาไปสอบสวน แล้วก็ยึดพาสปอร์ต และนอกจากเหตุการณ์ที่ตัวของจอห์นนี่เข้าไปเกรียนตามสถานที่ต่างๆ สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านไปทั่วเนี่ย มันยังมีเหตุการณ์ที่ตัวของจอห์นนี่นะครับ เขาได้สร้างวิดีโอปลอมโดยใช้ เอ ไอ ขึ้นมา โดยผู้หญิงในคลิปก็คือยูทูบเบอร์ชาวเกาหลี ตัวของจอห์นนี่ได้ใช้ เอ ไอ สร้างวิดีโอปลอมขึ้นมา โดยเป็นวิดีโอที่จอห์นนี่กับสตรีมเมอร์หญิงสาวชาวเกาหลีกำลังจูบกัน โดยจอห์นนี่อ้างว่าเขากับเธอคบกันมานานแล้ว แล้วก็เป็นแฟนกัน จนมันเกิดความเสียหายทำให้ยูทูบเบอร์หญิงคนนี้นะครับ ออกมาพูดถึงจอห์นนี่และบอกว่าเธอจะฟ้องร้องเขาที่ทำให้เธอเสียหาย ข่าวของจอห์นนี่ที่ประเทศเกาหลีนะครับ ได้รับความสนใจอย่างมาก มันทำให้ชาวเน็ตเกาหลีใต้ เข้าไปดูคลิปแล้วก็พูดถึงจอห์นนี่อย่างมาก มันจึงทำให้ในจังหวะนี้เองนะครับ มันก็มียูทูบเบอร์ชาวเกาหลีหลายคนเหมือนกัน ที่ใช้จังหวะนี้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส มันทำให้ยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีหลายคนต่างพยายามหาตัวจอห์นนี่ โดยหวังว่าเมื่อเจอหน้าเขาแล้วเนี่ย จะเข้าไปต่อยหรือมีเรื่องกับจอห์นนี่ ซึ่งมันจะทำให้ชื่อเสียงของพวกเขาโด่งดังมากยิ่งขึ้น และมีผู้ชมเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ ตัวของจอห์นนี่เองที่ตอนนี้ก็รู้ว่าตัวเขาเองกำลังถูกชาวเกาหลี แล้วก็ยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีได้ตามตัว เพื่อที่จะกระทืบเขาต่อหน้ากล้อง จอห์นนี่ก็ได้ทำคลิปตอบโต้กลับให้กับคนที่พยายามหาตัวเขา
I am still in Korea. As you can see, the Hanguk, Hanguk. I love Korea, and uh, try to find me. Uh, I dare you. You never will. So good luck. That's all I want to say to you guys.
จอห์นนี่ได้ท้าทายให้ชาวเน็ตหาตัวเขาให้เจอ และแน่นอนครับ เมื่อคุณดูถูกชาวเน็ต ชาวเน็ตก็พร้อมจะสั่งสอนคุณ ตัวของจอห์นนี่นะครับ ถูกระบุตำแหน่งตัวตนได้ ภายในไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากคลิปวิดีโอของเขาได้เผยแพร่ โดยชาวเน็ตใช้กล่องพิซซ่าที่แสดงในคลิปวิดีโอในการหาตัวของจอห์นนี่ และเมื่อเจอตัวเขา เหตุการณ์เดิมๆ มันก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อจอห์นนี่ถูกต่อยอีกครั้ง ขณะที่เขากำลังสตรีมสด ซึ่งคนที่ต่อยหน้าจอห์นนี่ในครั้งนี้ก็คือ ยูดันกึน อดีตทหารและเป็นยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีใต้ เขาถูกตั้งข้อหาในการทำร้ายร่างกายนะครับ
어디가? 어? 어디가?
Oh, don't touch my shoes.
어디가?
Don't touch me, nigga.
어?
Oh. Yo, yo, what is
야.
뭐 하는 거야, 지금? Hey, hey.
หลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็ทำให้ชาวเน็ตเกาหลี ต่างแสดงออกความคิดแบ่งกันเป็นสองฝ่ายนะครับ โดยหลายคนก็อธิบายว่าการกระทำของยูดันกินนั้นเป็นเปรียบเสมือนวีรบุรุษที่ช่วยปกป้องเกาหลีจากพฤติกรรมของจอห์นนี่ แต่มันก็มีบางส่วนที่มองว่ายูดันกินอาจจะมีส่วนร่วมกับจอห์นนี่ หรือก็คือเขาอาจจะเตรียมกันเพื่อแสวงหาผลกำไร และก็ยอดวิวจากโซเชียล หรือบางคนก็มองว่ายูดันกินเป็นพวกหิวแสงที่ทำลงไป ก็เพียงต้องการชื่อเสียงให้คนไปติดตามช่องของตัวเอง เท่านั้นเองครับ และหลังจากนั้นไม่นานตัวของจอห์นนี่ก็ได้ปรากฏตัวพร้อมกับเพื่อนเพื่อมากล่าวขอโทษต่อชาวเกาหลีถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น โดยเพื่อนของจอห์นนี่ก็คือคนผิวสีที่มีแฟนและก็อาศัยอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งการที่จอห์นนี่แสดงพฤติกรรมที่มันทำให้คนเกาหลีไม่พอใจนะครับ มันก็อาจจะส่งผลต่อภาพลักษณ์คนผิวสีที่อาศัยอยู่ที่นั่น
나는
나는
정말
정말
죄송합니다.
죄송합니다.
ดูเหมือนว่าจอห์นนี่จะรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำลงไปจริงๆใช่ไหมนะครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานมันก็ได้มีภาพหลุดออกมา ขณะที่ตัวของจอห์นนี่นั่งอยู่ในรถหลังจากกล่าวขอโทษชาวเกาหลีถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น จะเห็นได้ว่าใบหน้าของเขานะครับกลับไม่ได้รู้สึกผิดหรือเสียใจต่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เหมือนว่าตัวของจอห์นนี่แค่ต้องการขอโทษให้เรื่องราวมันจบๆไปแค่นั้น มันดูเหมือนว่าที่เขาพูดไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเขาขอโทษมันเป็นแค่การเล่นละครเพื่อเอาตัวรอดของเขาเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าตัวจอห์นนี่นะครับถูกตำรวจสอบสวนว่ามีความผิดจริง เขาอาจจะต้องเผชิญหน้ากับโทษจำคุกสูงสุดถึง ยี่สิบเก้า ปีเลยทีเดียว ไล่ไปตั้งแต่โทษจำคุก ห้า ปีสำหรับการพบสาร ที เอช ซี ในตัวเขา เจ็ด ปีสำหรับพฤติกรรมที่แสดงออกที่ร้านสะดวกซื้อ และ เจ็ด ปีสำหรับกรณีทำดีฟเฟก และมีโทษทำลายร่างกายที่เพิ่มมาอีก สิบ ปี ปัจจุบันตัวของจอห์นนี่ยังคงอยู่ในประเทศเกาหลีนะครับ เนื่องจากเขาถูกตำรวจสั่งห้ามออกนอกประเทศ และจากพฤติกรรมของเขา ผมเชื่อได้เลยว่าอาจจะมีคนหลายคนรู้สึกสะใจกับสิ่งที่จอห์นนี่โดนนะครับ ซึ่งก็ต้องมาติดตามดูกันต่อว่าในอนาคตตัวของจอห์นนี่จะสามารถออกมาจากประเทศเกาหลีใต้ได้หรือไม่ ถ้ามีอัปเดตอะไรคืบหน้านะครับ ทางช่องของเราจะนำเรื่องราวของเขามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีก ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมมาพูดคุยคอมเมนต์กันนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ